กัมพูชาได้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนครั้งที่ ห้าสิบห้า ที่กรุงพนมเปญค่ะ ในโอกาสนี้คุณดอนปรมัตถ์วินัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย ได้เดินทางเข้าร่วมประชุม และจะใช้โอกาสในเวทีดังกล่าวนี้นะคะ ผลักดันความร่วมมือในแง่ของเศรษฐกิจและรองรับความท้าทายของโลกที่จะเกิดขึ้นด้วย รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนครั้งที่ ห้าสิบห้า เริ่มต้นขึ้น โดยครั้งนี้ราชอาณาจักรกัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงพนมเปญระหว่างวันที่ สองถึงหก สิงหาคมนี้ มีรัฐมนตรีจากประเทศอาเซียนเข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียง เว้นเพียงเมียนมา และยังมีรัฐมนตรีต่างประเทศจากประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้อง อาทิสหรัฐอเมริกา จีนและรัสเซีย รวมถึงประเทศอื่นๆ รวม สามสิบเก้า ประเทศและองค์กรเข้าร่วม สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้เปิดการประชุมอย่างเป็นทางการ โดยประเทศไทยนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นตัวแทนเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ และจะใช้โอกาสการเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ผลักดันความร่วมมือแนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวหรือ บี ซี จี รวมถึงการฟื้นฟูประเทศอย่างรอบด้านจากผลกระทบโควิด สิบเก้า และส่งเสริมความร่วมมือในการรับมือความท้าทายของภูมิภาคและของโลก ในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่กรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชาในครั้งนี้ หลายประเทศในอาเซียนยังจะหารือร่วมกัน ถึงแนวทางการเสริมสร้างประชาคมให้มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง แก้ปัญหาความท้าทายร่วมกัน รักษาความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของอาเซียน ท่ามกลางความไม่แน่นอนของสถานการณ์ ทั้งในและนอกภูมิภาคโดยเฉพาะการระบาดของโควิด สิบเก้า และความตึงเครียดในพื้นที่ต่างๆ ตามหลักคิดของกัมพูชา และยังให้ความสำคัญกับการพูดคุยถึงสถานการณ์ทางการเมืองในเมียนมา ที่แม้เมียนมาปฏิเสธการส่งผู้แทนมาเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ก็ตาม การประชุมในครั้งนี้ผู้อำนวยการบริหารสถาบันความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขงมหาวิทยาลัยขอนแก่น ยังได้ขึ้นรับรางวัลอาเซียนหรืออาเซียนไพรซ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่หลังมีบทบาทในการส่งเสริมความเข้าใจเกี่ยวกับอาเซียน สนับสนุนความร่วมมือในอนุภูมิภาค รวมถึงระดับพหุภาคี เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม พัฒนาขีดความสามารถ การศึกษา การวิจัย สนับสนุนการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนในลุ่มน้ำโขง ลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำในอาเซียน
รางวัลอาเซียนนะครับเป็นรางวัลที่มอบให้กับ บุคคลหรือองค์กร ที่ทำงานสนับสนุนในเรื่องของการสร้างประชาคมอาเซียน เพราะฉะนั้นสถาบันแม่น้ำโขงเนี่ยช่วยอาเซียนในเรื่องของการนำนโยบาย ผลักดันให้ไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่นะครับให้เห็นผลสัมฤทธิ์เชิงประจักษ์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อความร่วมมือในลุ่มแม่น้ำโขงมีความเข้มแข็งแข็งแรงนะครับก็จะทำให้ภาพรวมของอาเซียนมีความเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็ connect กับทาง ทวีปเอเชียได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นบทบาทของเราเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราเป็น คนที่ contribute ไปสู่ในเรื่องของ การ connect pieces of jigsaw ของอาเซียนในภาพใหญ่ของเอเชีย และก็ในระดับโลก ในฐานะที่เราเป็น ผู้ได้รับรางวัลเนี่ยนะครับ เราคงมีหน้าที่ในการที่จะต้องคิด และก็นำเสนอรูปแบบว่าทำอย่างไร ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ของอาเซียนเนี่ยจะสามารถเข้ามาร่วมมือ นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหน่วยงานภาครัฐอย่างเดียว เป็นเอกชน เป็นองค์กรภาคประชาสังคมนะครับเป็นทางฝ่ายองค์กรภาคการศึกษาเนี่ย เขาสามารถจะเข้ามาร่วมได้อย่างไร เพราะว่าการเป็นสมาคมอาเซียนเนี่ยจะไม่สัมฤทธิ์ผลถ้าเผื่อปราศจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนครับ
สำหรับรางวัลอาเซียนไพรส์เริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถูกมอบให้กับบุคคลหรือองค์กรที่มีผลงานโดดเด่นในการส่งเสริมความร่วมมือในอาเซียนกับภาคีภายนอก เสริมสร้างอัตลักษณ์อาเซียนและสร้างอาเซียนที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยประเทศไทยได้รับรางวัลดังกล่าวนี้เป็นครั้งแรกในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศครั้งนี้ คัชธาพงศ์ลีลาพงศ์ฤทธิ์ สำนักข่าว ที เอ็น เอ็น รายงานจากกรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชา